สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด วันนี้ Day ยี่สิบห้า ครับ เรามาพูดเรื่องความเข้มแข็งในจิตใจกันดีกว่าครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Day ยี่สิบห้า นะครับของ No Fap Challenge นะครับใครที่มาฟังแบบไม่ได้มาฟังต่อเนื่องทุกวันเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจว่าทำไมเมื่อกี้นะคลิปที่แล้วนะครับเป็น Day ยี่สิบสี่ เอ้ย Day ยี่สิบสาม แล้วก็ข้ามไป Day ยี่สิบห้า เลยนะผมลงผมไม่ได้ลงไปวันหนึ่งนะขอโทษจริงๆนะครับยอมรับแบบไม่อายเลยครับว่าลืมลืมจริงจังมากนะครับก็คือเมื่อคืนคืนก่อนนะครับมันมันผมหลับไปตอนไหนไม่รู้เลยนะผมนอนทำงานนะใช้แท็บเล็ตทำงานอยู่บนเตียงนะครับ แล้วก็กะว่าทำงานแป๊บหนึ่งก็จะอัดไว้แล้วตอนเช้าเนี่ยก็จะมามาตัดต่อนะครับแต่มันมันวูบไปเลย <laughs> มันวูบไปแล้วผมก็มาตื่นกลางดึกแล้วผมก็เออผมทำอะไรไม่ไหวแล้วก็เลยโอเคตัดสินใจนอนกะว่าจะมาอัดตอนเช้าตื่นเช้ามาปุ๊บฮะทำอะไรเสร็จปุ๊บลืมอัดแล้วก็ออกไปเลยครับออกไปเลยครับจนมารู้ตัวก็น่าจะช่วงเย็นๆแล้วว่าอ้าวชิบหายไม่ได้โพสต์คลิปนะครับก็ขอโทษนะครับที่หายไปวันนึงนะครับขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆนะครับแต่ว่าไม่พลาดนะครับไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ ไม่ได้ช่วยตัวเองไม่ใช่ไม่ช่วยตัวเองสิไม่ได้ดูหนังโป๊นะครับยังไม่ยังไม่พลาดนะยังรอดอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็โอเคครับตีสองละตีหนึ่งกว่าๆแล้วนะครับ ก็อัดตามเวลานะครับแล้วก็น่าจะโพสต์สักช่วงสายๆของพรุ่งนี้นะครับวันนี้มาพูดเรื่องของความเข้มแข็งก่อนเลยถามว่าทำไมวันนี้มาพูดเรื่องนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าอย่างที่ผมเกริ่นไปหรือว่าเล่าไปในหลายๆ อี พี นะครับว่าช่วงนี้เนี่ย แรงในการออกกำลังกายผมมันตกหนักมากนะครับตกหนักมากเลยแล้วผมก็รู้ตัวว่าเฮ้ยมันตกจริงๆนะครับเมื่อวานนะครับก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เลยใช้วิธีการพักให้เต็มที่นะครับผมไม่ไปยิมเลยไม่ออกกำลังกายเลยผมอยากไปออกกำลังกายมากปกติเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์จะเป็นวันพักผมจะพักสามวันก็คือพุธแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะแต่ปกติต่อให้เป็นวันพักเนี่ยผมก็จะยังไปเดินลู่บ้างไปว่ายน้ำบ้างหรืออาจจะไปยกเวทเบาๆบ้างนะครับแต่ผมตัดสินใจเลยว่าโอเคพักพักคือพักนะครับแล้วก็กลับมาลุยต่อนะครับแล้ววันนี้เนี่ยก็ยกได้ค่อนข้างดีเลยเป็นที่น่าพอใจนะครับผมสามารถยกน้ำหนักห้าสิบกิโลเนี่ยตัว deadlift เนี่ยห้าสิบกิโลได้แบบง่ายๆแล้วตอนนี้มันแม็กซ์สุดในในยิมแล้วนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะใช้การเพิ่มจำนวนเอาแล้วกันในรอบถัดๆไปเนาะเพราะว่ามันไม่มีไม่มีน้ำหนักให้เพิ่มแล้ว นะครับก็รู้สึกว่าเออการที่เราพักเนี่ย มันได้ผลจริงๆนะครับแล้ววันพักเนี่ยก็ไม่ได้ปล่อยให้เปล่าประโยชน์เนาะก็เป็นวันที่ผมได้นั่งคิดทบทวนหลายๆอย่างทั้งในแง่ของธุรกิจการทำงานในแง่ของเป้าหมายหรือว่าในสิ่งที่อยากได้นะครับอย่างตอนนี้เนี่ยผมก็ตั้งเป้าว่า ในช่วงเดือนไม่เกินเดือนเมษายนนี้นะครับผมจะร่วมกองบุญหนึ่งกองบุญที่เฮ้ยมันเป็นกองบุญใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาแล้วก็คือผมจะสร้างพระนะเป็นร่วมเป็นเขาเรียกอะไรร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระองค์หนึ่งนะซึ่งกองเจ้าภาพเนี่ยกองละหมื่น ผมไม่เคยตั้งเป้า ทำบุญกองละหมื่นมาก่อนเลย ก็เลยเออตื่นเต้นด้วยผมผมบอกก่อนนะว่าผมอินกับเรื่องนี้มากนะครับเรื่องเรื่องการทำบุญอะไรเงี้ยก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอันนี้มาเล่าให้ฟังในแง่ของการตั้งเป้าหมายแล้วกัน พอผมตัดสินใจว่าผมอยากจะทำบุญ หนึ่งหมื่น ปุ๊บเฮ้ยผมการทำงานผมเปลี่ยนไปเลย ในแง่ของการทำงานเนี่ยแน่นอนผมทำงานหนักนะครับแต่คุณเชื่อไหมว่ามันยังสามารถทำงานหนักได้มากกว่าเดิม <laughs> บางคนบอกว่ามึงทำงานหนักเกินไปแล้วเมื่อกี้มึงออกตีหนึ่งมึงควรจะนอนได้แล้วตีหนึ่งอ่ะ <laughs> ก็จริงก็จริงนะผมยอมรับว่าผมทำงานหนักมากนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าการทำงานหนักมันเป็นอะไรที่สนุกสำหรับผมเนาะแต่ผมไม่ได้ทำงานหนักแบบว่าไม่คิดไม่อ่านไม่ไม่อะไรเลยนะครับต่อให้ทำงานหนักเนี่ยแต่ไม่ว่ายังไงเนี่ยผมก็จะจัดเวลาพักให้ตัวเองจัดเวลาได้นั่งสมาธิจัดเวลาได้ออกกำลังกายนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันหล่อหลอมให้เกิดสิ่งหนึ่งที่ ที่ผมรู้สึกว่าเออถ้าสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าถ้ามันไม่พัฒนาผมไม่สามารถยกเวท ได้หนักแน่ๆเลยวันนี้นะครับนั่นก็คือความแข็งแกร่งในจิตใจที่มากขึ้นนะครับ ผมรู้สึกเลยว่าจิตใจผมมัน เข้มแข็งขึ้นนะอันนี้อาจจะชมตัวเองหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเราไม่ชมตัวเองแล้วใครจะชมเราถูกไหม ผมรู้สึกเลยว่าผมสามารถเอาชนะใจตัวเองได้มากขึ้นตอนที่ผมยกเวทวันนี้ ผมตั้งใจ ทำสควอตนะวันนี้เป็นวันเล่นขานะผมตั้งใจทำสควอตแค่ประมาณ สิบสองจุดห้า กิโล นะครับซึ่งมันน้อยมากนะครับอย่างที่บอกว่าผมเคยสควอตยี่สิบโลได้สบายๆ นะครับผมก็เลยคิดว่า ทำยังไงดีวะใจมันไม่กล้าเพราะว่ามันสควอตหนักไม่ได้มาหลายวันแล้วแล้วท่าสควอตเป็นท่าที่ผมชอบที่สุดแล้วก็เป็นท่าที่ผมถนัดที่สุดแต่ผมสควอตได้เบามากมาหลายวันแล้วแล้วผมก็รู้สึกปวดหลังเวลาสควอตหนักผมรู้สึกเจ็บเข่าซึ่งมันไม่เป็นมาหลายปีแล้วนะเข้าใจไหมว่ามันไม่เป็นมาหลายปีแล้วกันสควอตแล้วเจ็บหลังปวดเข่าอะไรเงี้ยมันไม่เป็นมานานมากแล้วครับ ผมก็เลยไม่กล้าทำสควอตหนักๆเนี่ยมาประมาณอาทิตย์กว่าๆเลยนะจนวันนี้ผมตัดสินใจว่าโอเคลองดู เพราะหนึ่งผมเชื่อว่าตัวเองพักมา พอแล้ว สองผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าผมยังไม่กล้าทำอีกในวันนี้ผมก็ต้องรออีกตั้งหลายวันแถมวันนี้มันเป็นวันที่เป็น heavy weight คือวันจันทร์จะเป็นวันเล่นหนักๆสำหรับผมเนาะแล้วเล่นขาอีกทีนึงก็คือเล่นวันศุกร์เลยวันศุกร์ก็จะเป็นวันเล่นขาที่เล่นไม่หนักมากนะครับเล่นน้ำหนักที่คัดลงมาจากวันเล่นหนักเนี่ยประมาณเอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยรู้สึกว่ากว่าผมจะได้กลับมาเล่นหนักอีกทีนึงก็คือวีคหน้าเลยซึ่งมันไม่โอเคกับความรู้สึกแน่ๆไม่อยากเปิดสัปดาห์มาด้วยความรู้สึกที่ว่า แม่งสควอตได้ไม่ดีนะเพราะสควอตเป็นหนึ่งใน benchmark สำคัญสำหรับผมเลยนะในการในการออกกำลังกายผมก็เลยลองดูลองไต่น้ำหนักขึ้นจาก สิบสอง ขึ้นไปเป็น สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็ไปจบที่ ยี่สิบสอง ซึ่งเฮ้ยมันทำได้ มันทำได้แล้วมันก็ไม่ปวดหลังอะไรนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออหลังจากนี้เนี่ยเรา เราน่าจะลอง deadlift ดูเพราะว่าก่อนอันนี้ก็ deadlift พอ squat ไม่ได้ deadlift ก็ไม่กล้าถูกไหม ก็ลองดูครับกลับไป deadlift ที่ห้าสิบกิโลเหมือนเดิม แล้วก็ทำได้ครับทำได้แบบชิลๆด้วยนะตอนแรกคิดว่าจะไม่ไหวนะเริ่มต้นที่ยี่สิบสองเออเริ่มต้นที่สิบเจ็ดกิโลแล้วไต่ไปที่ยี่สิบ ยี่สิบสองนะครับแล้วก็ไปจบที่ เอ่อหมายถึงข้างละนะข้างละสิบเจ็ดข้างละยี่สิบแล้วก็ข้างละยี่สิบสองแล้วก็ไปจบที่ข้างละยี่สิบห้านะก็เป็น deadlift ห้าสิบกิโลซึ่งมันไม่ได้หนักมากหรอก deadlift ห้าสิบกิโลอ่ะแต่สำหรับคนที่เพิ่งออกกำลังกายมาประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยเฮ้ยผมว่ามันเป็นหมุดหมายที่ดีนะครับแล้ว สัดส่วนอะไรผมเนี่ยมันก็ลดลงเรื่อยๆเนาะวันนี้เป็นวันวัดสัดส่วนนะ ก็รู้สึกว่าตัวเล็กลงนิดนึงนิดนึง <laughs> ก็มาอวดกันนะครับผมจะบอกว่าทั้งหมดที่ผมเล่ามาที่ผมรู้สึก happy กับสิ่งนี้มากซึ่งบางคนนะสำหรับบางคนมันเป็นสิ่งเล็กน้อยมากๆเลยนะครับแต่ถามว่าทำไมถึงเอามาเล่าเพราะต่อให้มันเป็นสิ่งเล็กน้อยสำหรับบางคนอ่ะอันนี้ไม่ใช่แค่ผมนะทุกคนเลยมันจะมีความสำเร็จเล็กน้อยของแต่ละคนอ่ะ อยู่เสมอเช่นถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณสามารถเอาอะไรดีล่ะคุณสามารถนั่งสมาธิได้ห้านาที สำหรับผมมันอาจจะเป็นอะไรที่เล็กน้อยมากเพราะเฮ้ยผมนั่งสมาธิทุกวันผมนั่งสมาธิทุกวันขั้นต่ำก็คือครั้งละสิบนาทีสิบห้านาทีอยู่แล้วเป็นขั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะมองว่าเฮ้ยอันนี้เป็นความสำเร็จเล็กน้อยแต่สำหรับคนที่ทำได้เช่นคุณอาจจะไม่เคยนั่งสมาธิมา เป็นสิบปีแล้วนั่งครั้งแรกก็คือตอนมสามที่คุณครูจับนั่งในนั่งในคลาส วิชาพุทธศาสนาอะไรแบบเนี้ยการนั่งสมาธิสำหรับคุณอาจจะกลายเป็นเรื่องที่โคตรเจ๋งและทำให้คุณรู้สึกว่าคุณปลดล็อกหรือว่าคุณ achieve บางอย่าง ในในชีวิตได้เลยก็เหมือนกับการยกน้ำหนักของผมที่เฮ้ยต่อให้มันไม่ใช่น้ำหนักที่เยอะมากแล้วผมก็รู้ด้วยว่า อีกไม่นานหลังจากนี้ผมน่าจะต้องไปยิมใหญ่แล้วเพื่อที่จะให้ให้เขาเรียกอะไรอะ น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นนะครับจะได้พัฒนากล้ามเนื้อได้แต่มันเป็นหมุดหมายเล็กๆที่มันสร้างความรู้สึกมั่นใจแล้วก็ความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆให้กลับมากับตัวผม แล้วมันก็ส่งผลถึงงานด้วยนะครับวันนี้งานที่ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะช่วงหลังๆมาเนี้ยงานที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะปีไม่ใช่ปีนี้สิเดือนนี้เป็นเดือนสามเนาะเป็นเดือนจบไตรมาสแรกของของปีนี้นะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยงานก็จะเยอะ ผมยังคง handle งานได้ผมยังคงจัดการงานได้ มันเกิดมาจากการที่ผมทำความสำเร็จเล็กๆเหล่านี้ ทุกวันทุกวันทุกวันแล้วผมก็บอกตัวเองว่าเชี่ยแม่งทำได้แล้วเว้ยต่อให้มันเป็นแค่ความสำเร็จเล็กน้อยอ่ะผมก็จะบอกตัวเองเสมอว่าแม่งมันทำได้แล้วเว้ย และก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ผมได้เรียนรู้มาจากเทรนเนอร์ระดับโลกท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าแบร์ซิงเกอร์เขาบอกว่าในหัวเราเนี่ยมันจะมีเสียงเล็กๆอยู่เสมอเลยเขาเรียกว่า little voice นะครับเสียงเล็กๆเนี่ยจะคอยพูด อะไรบางอย่างให้เรารู้สึกด้านลบเสมอเลยยกตัวอย่างเช่นอยากจะทำธุรกิจเฮ้ยมันทำไม่ได้หรอก ไม่สำเร็จหรอกธุรกิจมันยากมึงจบอันนี้ขอสมมุตินะเพราะพอดีผมเรียนวิศวะมามึงแม่งจบวิศวะมามึงจะทำธุรกิจได้ยังไง มึงอยู่กับตึกอยู่กับปูนมาทั้งชีวิตมึงทำธุรกิจไม่ได้หรอกทำไปก็เจ๊ง อันเนี้ยคือเสียงเล็กๆในหัวที่จะคอยกล่อมเราให้เราไม่กล้าลงมือทำอะไรบางอย่าง ซึ่งวิธีการจัดการกับเสียงเล็กๆเหล่านี้ คือการนับความสำเร็จที่เกิดขึ้นในแต่ละวันไม่ว่าความสำเร็จนั้นจะเล็กน้อยแค่ไหนนับทุกความสำเร็จและฉลองกับมันเสมอ ทุกวันนี้เวลาผมทำอะไรได้อะเวลาลูกค้าโอนตังมาทำโปรเจกต์ทำโปรเจกต์สำเร็จไปหนึ่ง stage ยกน้ำหนักได้มากขึ้นหรือว่าเวลาจบ session การออกกำลังกายสิ่งที่ผมจะทำเสมอคือหนึ่งผมจะยกนิ้วโป้งให้ตัวเองสองนิ้วแบบ สุดยอดอะไรแบบนี้นึกออกไหมเขาพอจะนึกภาพออกใช่ไหมแบบสุดยอดเออแบบแบบพยักหน้าให้ตัวเองยิ้มให้ตัวเองแล้วก็ยกนิ้วโป้งให้ตัวเองสองนิ้ว นะบอกตัวเองในใจว่าสุดยอดนะอีกอย่างหนึ่งก็คือผมก็จะ yes เบาๆในใจแบบกำมือแน่นๆแล้วก็บอกตัวเองว่า yes เวลาทำอะไรได้ดีอ่ะเช่นลูกค้าโอนตังมาต่อให้มันเป็นเงินแค่แบบอ่ะสามสี่ร้อยผมจะแบบ yes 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 อย่างเงี้ยทำแบบนี้บ่อยมากเลยนะครับแล้วสิ่งเหล่านี้มันทำให้ ความรู้สึกในใจหรือความมั่นใจหรือความภูมิใจหรือหรือจะเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แหละที่อยู่ในใจของผมอ่ะ มันดีขึ้นดีขึ้นทุกวัน แล้วมันทำให้ผมรู้สึกมั่นใจในในการลงมือทำสิ่งใหม่ๆต่อไปเสมอเลยอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ครับว่าผมเริ่มที่จะเคลียร์งานลูกค้าไปจนหมดแหละนะครับตอนนี้เหลือแค่ลูกค้าที่สนิทสนิทกันแค่ หนึ่งถึงสอง เจ้านะครับแล้วผมก็โฟกัสงานตัวเองทุกครั้งที่ผมทำคอนเทนต์หรือว่าทำงานตัวเองได้ดีเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ผมกำลังทดสอบ ระบบการตลาดแบบที่มันไม่ต้องใช้เงินอยู่เนาะอาจจะต้องลงแรงเยอะหน่อยในช่วงแรกนะแต่ว่าพอระบบนี้มันเริ่ม generate เงินไหมผมเนี่ยมันทำเงินให้ผมมาแปดร้อยแล้วซึ่งแปดร้อยนี่มันไม่ได้เยอะอะไรมากมายถูกไหมแต่มันเป็นแปดร้อยที่ไม่ต้องใช้เงินยิง ad สักบาทเดียวอ่ะผมแม่งโคตรดีใจเลยว่าแม่งแผนที่เราวางไว้แม่งสำเร็จว่ะมาแล้วว่ะมันเป็นสัญญาณบอกแล้วว่าแผนนี้แม่ง work แผนนี้แม่งทำได้ว่ะผมแม่งโคตรฉลองกับตัวเองเลยแล้วมันก็ทำให้ผมก้าวใน step ถัดไปของโปรเจกต์ก้าวใน step ถัดไปของโปรเจกต์ได้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับ ก็เลยเอาเรื่องนี้มาแชร์กันว่า ความเขาเรียกอะไรความเข้มแข็งในจิตใจเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้น ตอนที่คุณก้าวข้ามอุปสรรคใหญ่ๆนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะความเข้มแข็งของจิตใจในการก้าวข้ามอุปสรรคใหญ่ๆอ่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นตอนคุณก้าวข้ามอุปสรรคแต่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นครับมันเกิดขึ้นตอนที่เจออุปสรรคเล็กๆแล้วคุณก้าวข้ามได้แล้วคุณก็บอกตัวเองว่าแย่กูทำได้กูทำได้กูทำได้ แล้วอุปสรรคที่ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นในชีวิตอ่ะ แล้วคุณก็ยังคงก้าวข้ามมันมาได้แล้วบอกตัวเองว่าทำได้ทำได้เมื่ออุปสรรคใหญ่ๆมาถึงอ่ะแล้วคุณสามารถก้าวข้ามอุปสรรคใหญ่ได้อ่ะมันดูเหมือนคุณแค่ก้าวข้ามอุปสรรคใหญ่ครั้งเดียวถูกไหมแต่ความจริงคือคุณแม่งผ่านมา ผ่านมาแม่งหลายหลายภูเขาแล้วอ่ะอาจจะเป็นเนินบ้างเขาบ้างลูกเล็กลูกใหญ่บ้างธารน้ำบ้างอะไรบ้างแต่คุณแม่งข้ามมาหลายเขาแล้วอ่ะจนมาเจอเขาที่แบบโหแม่งใหญ่มากในช่วงนี้เช่นไตรมาสนี้คุณอาจจะต้องจัดการกับโปรเจกต์ที่โคตรยากเลยเออแล้วคุณก็ผ่านโปรเจกต์นั้นมาได้ เออคนทั่วไปอาจจะมองว่าเชี่ยแม่งเจ๋งว่ะทำโปรเจกต์นี้ได้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ฮะ การทำโปรเจกต์นี้สำเร็จแม่งเริ่มมาตั้งแต่คุณเริ่มทำอะไรเล็กๆมาตั้งแต่ก่อนนั้นแหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาชวนว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำ No Fap Challenge ทั้งทีเนี่ยอย่างที่บอกครับ No Fap Challenge มันไม่ได้ตัดสินที่อะไรเลยครับมันตัดสินที่ความสามารถในการจัดการอารมณ์ความรู้สึกได้ครับและความสามารถในการจัดการอารมณ์ความรู้สึกได้ก็คือความเข้มแข็งของจิตใจถ้าจิตใจอ่อนแอคุณจัดการไม่ได้แน่นอนเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะจัดการกับอารมณ์ทางเพศ ที่ความแบบอยากดูหนังโป๊อ่ะ มันไม่มีทางจัดการได้ถ้าคุณไม่ไม่มีการฝึกจิตใจมาก่อนและหนึ่งในการฝึกจิตใจที่ดีที่สุดคือการนับและฉลองทุกความสำเร็จไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉลองแม่งให้หมดเลยเช่นวันนี้ตื่นมาแล้วสดใสมากเลยรู้สึกว่านี้เป็นวันที่อากาศดีตื่นมาแล้วเราก็สดชื่นเราก็ฉลองสักทีนึงบอกตัวเอง yes วันนี้แม่งเป็นวันที่ดีของกู อะไรแบบเนี้ยคือเล็กน้อยแค่ไหนก็นับให้มันเป็นความสำเร็จของชีวิตครับแล้วจิตใจคุณแม่งจะเข้มแข็งขึ้นมากๆเลยไอเสียงเล็กๆในหัวเช่นแม่งอยากดูหนังโป๊ว่ะขอดูทีนึงน่าอะไรแบบเนี้ย แม่งมันจะทำอะไรคุณได้ยากมากคุณจะรับมือกับมันได้ง่ายมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสมองคุณถูกเทรนมาแล้วว่าคุณทำได้คุณจัดการได้คุณสำเร็จ คุณผ่านไปได้เมื่อสมองคุณถูก train มาด้วยการด้วยการฉลองความสำเร็จอย่างต่อเนื่องแล้วถูก train มาว่าจัดการได้แน่ ไม่ว่าอะไรคุณก็จัดการได้ครับ เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ เอามาเล่าให้ฟังประมาณนี้ครับอาจจะเกริ่นเยอะหน่อยนะก็ไม่เป็นไรกลัวจะไม่ get กันนะมันเป็นมันเป็น concept ที่ค่อนข้าง abstract <laughs> เป็น concept ที่ค่อนข้างแบบว่าจับต้องไม่ค่อยได้แต่ถ้าเอาไปใช้จริงมัน work แน่ผมให้แค่เจ็ดวันฮะเอาไปใช้แค่เจ็ดวันในการนับทุกความสำเร็จฉลองทุกความสำเร็จเนี่ยแค่เจ็ดวันครับรู้เรื่องฮะรับรองชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอนนะครับก็วันนี้มีประมาณนี้ครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะดีท็อกหนังโป๊นะครับสักสามวันเจ็ดวันสิบห้าวันหนึ่งเดือนหรือสี่สิบห้าวันก็ได้นะครับหรืออยากจะเลิกดูหนังโป๊แบบถาวรเหมือนกับผมและเพื่อนๆหลายคนที่อยู่ในช่องนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราลุยโปรเจกต์นี้ไปพร้อมกันนะครับส่วนใครนะครับที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับหรือว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ากดไลค์เนี่ยผมได้กำลังใจนะครับไม่ได้เงินอีกอย่างหนึ่งก็คืออัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยก็จะส่งคลิปนี้เนี่ยไปให้คนอื่นๆนะครับที่เขาอยากจะอาจจะอยากดูคลิปแบบนี้หรือว่าอาจจะต้องการคลิปแบบนี้หรืออาจจะมาร่วมจอยในโปรเจกต์ No Fap Challenge ของเรานะครับก็มีประมาณนี้สำหรับวันนี้มีแค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ